แห้งเลยเนาะ
ครับ ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ ลุ้นไปตามเบิ่งเด้อจ้ะว่ามื้อนี้สิมานบ่เนาะ
แม่นครับผม
มื้อวานก็มานเป็นตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดโบราณ
เห็ดโบราณ เห็ดแห้ง
เห็ดแห้ง เก็บไปไว้ให้คนเฒ่า
เอ้า ใช้ทางรถก็ไปเห็น
โอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มาในเสาร์ของวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าใด 29 เนาะ
แม่นครับผม
29 พฤศจิกายนจ้า 2568 จ้า มื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมีคือเก่าจ้า หมู่ 4 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะ
แม่นครับผม
มาตามเบิ่งจ้า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นขจีจ้า แต่ว่าสาวนางก็มาส่องเบิ่งจ้า จ้า ไปรับไปชมกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานหยังแน่จ้า แห้งเลยเนาะ
ครับ ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ ลุ้นไปตามเบิ่งเด้อจ้าว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะ
แม่นครับผม
มื้อวานก็หมานเป็นตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามดอก เอาเห็ดโบราณ
เอาแม่เขานี่ใส่ถุงนะ
เห็ดโบราณ
เห็ดโบราณ เห็ดแห้ง
เห็ดแห้ง เก็บไปไว้ให้คนเฒ่า เอา มื้อนี้พ้อแต่ของโบราณ เห็ดแห้งเนาะ
ครับ
มาตามหา บ่มีจ้ะ กะจีเกิดใหม่ก็ยังบ่ทันออกเนาะ ออกสู่ตรงหันเลยนี่ ตีนเพิ่นยังซุ่มอยู่ มันเก็บออก
มันเกิดใหม่เนาะ
จ้ะ
ไปรอบหน้า
รอบหน้านี่ออกแท้
ใส่แผ่นสองครับพี่น้อง
ขุดบึงเนาะ
ครับ
มึงเด้อเห็นโตเลยได้นี่ อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยจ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 ุ้ย ออกมาเลยจ้า คล้ายๆแมงมุมเนาะ
แม่นครับผม
ใส่วิธีจับเลยจ้ะ สนางก็สิหักแขวเพิ่นออกจ้ะ ยานเพิ่นกัดเนาะ
ครับ
ได้แล้วจ้ะ
เอาละครับผม ตัวเดียวเนาะ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ใส่แผ่นสองจ้ะ หาเห็ดบ่มีเนาะได้แต่เห็ดแห้งจ้ะมื้อนี้ เห็ดอ่อนก็ได้บ่หลายจ้ะก็แกงกินเที่ยงเนาะ ที่ดอกคุดที่โปน เพิ่นบ่เลิกเนาะ
แม่น
ตัวแม่เด้ ตัวแม่จ้ะ
พอแล้วบ่
ยัง หา ออก หักมา ตัวนี้ก็ออก หูเปิดบ่ อันนั้นคือหลุบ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  บ่แม่นจิรอยะเอาซะ ขุดไปมาขึ้นทางนี้ ขึ้นทางแปว โอ้ย ตัวผู้เนาะ
ครับ อยู่บ่เลิกเนาะ
ถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูปมันเบิ่ง <laughs> ออกมาจากฮูตื่นแล้วเขาฮูนี่มันนี่ สองบ่มันนี่ คือเขาไปเลยแล้ว เขาไปเลยเนาะเฒ่า ปู ปู เขาคูบ่มันนี่ นี่ได้ขวดหน่อย นี่ เอ้า นี่ นี่
ใช่
นี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่
โอ้ นี่มีสองบ่
สองตัวเพิ่นดูดเข้ามาหากันนะ ตัวแม่กับตัวผู้
นี่ไปนั่งพอได้ขวดเลย
นี่แม่นบ่ บ่แม่น อัน โอ้ ไผ คือเป็นตัวขุดเลยตัวนี้ อุ้ย เลิก โอ้ นี่เลิก เขาคูบ่
โอ้ เพิ่นเอาไม้นี่ขุดตัว บ่แม่นเอาเสียมขุด
เห็นแล้วบ่
เห็นเลย เขาตัวเดียวบ่ ตัวเดียว เห็นล่ะ ตัวแม่ ดีใจเห็นหมวกเจ้าของเนาะ
อยู่บ่นี่
ใช่ มันเปิดบ่ เขาเอาเสียมขุดเลย เขาเห็นมันหลายเห็นไหม ก็เลยว่ามันสิตื่นบ่จ๊ะ ตายบ่ คอหักบ่
เอ็ดควายใหญ่เนาะ
ควายใหญ่ เลิกบ่
ขุดไปขุดมา หมดตายหยาบหยาบ
หมดเขาจังได๋คืออาหูอาบ
บ่ฮู้ แต่เขา
นี่เด้ พอเลย
อู้ บ่เลิกเนาะ
ตัวผู้นี่บ่ค่อยเลิกเนาะ ตัวผู้ ตัวแม่
ไปทางใดล่ะ โอ้ หากไว้หลายเสียถึงตัว
เอ้า คือหมดเขายำเนี่ย กุ้ยหมดบ่ บ่ได้หมด หมดแตกส่วนตัว
มาคุดไป
ไปนำเสียมเลย ต้องส่งหาบ่เห็นเลย
นี่ ตื่น
ตัวผู้เนาะ
อุ้ย ดุย พุ่น เอาเลย คุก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  ตัวแม่บ่ มันอยู่ใกล้กัน
เอ้า ใช้ทางรถเข้าไปเลย เราว่าไปที่ผ้าใหญ่แล้ว เขายืนเฉย
ใหญ่ <laughs> มันมีหู
เห็นอยู่บ่ เห็นหูมันอยู่บ่
เป็นคุยใหญ่กะย่าน บัดถืกตื่นก็ตื่นได้เด้อ คุยใหญ่ก็ได้ มันย่านแต่มุดติ ย่านนี่ลงไปกินนี่ นี่ มุดแตกสวดๆ ออกนี่ นี่ ยังอยู่เว้ย มุดลงไปกำลังหอด เห็นบ่นี่ มันสิหอดบ่ เอาก็สุดแล้วบ่าว แม่นบ่ ก็สิสุดเลย
จะดูบ่
โอ้ หูอันเลย หูปิดอย่างดี เอา เอา สุด ขาเพิ่นดีดตอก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  อัดเลยนะวะ ปลดหัวออกมาอย่างดี นั่น อัดอยู่ตัวละ สองอยู่วะ เบิ่งอีกห้องหนึ่งกันเด้อ หาเพิ่นสอน สอนคู่ สุดแล้ว จ้ะ
นั่นดิ
แม่นอยู่บ่นะ
ตัวเดียว
แม่นจิรออยู่บ่ล่ะ หนวดอัน จิรอยาวแห่งคือนี่
นี่หัวหนึ่ง
หนวดจิรอยาว นี่
ใส่ลงไปเฮาคือบ่ทันหอด
<laughs> สูก็ ตื่นๆเนาะ
อ้าวเฮาเสียหู ไปหาโต
คนลงหมอน บ่ได้ขุดเลยโสไปเลยนะ หอดเลยเด้นี่ กันหอดผงแล้วมันสิหอดโต นั่นเห็นมัน นะ
ตัวมันดิ่งเลยเด้อ
อุ๊ยตุ๊ดตุ๊ด ตื่นๆเนาะ <laughs> กูบ่ถึงโต นี่ก็สาวนางได้เดินทางเข้าป่าจ้ามื้อนี้บ่มันเนาะ
แม่นครับผม
เริ่มงดเลยจ้าตามหาเห็ดขอนเห็ดลมกับบ่พอจ้ามื้อนี้ได้เป็นเห็ดแห้งเห็ดโบราณเนาะ
แม่นครับผม
จีโปมจ้าพี่น้องก็ได้ปนหนึงจ้าจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกับสองเราปลากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าจ้า